ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ อ่านไพ่กับป้าอ้อมประจำวันที่ 1 ถึง 31 มีนาคม 2568 ตอนนี้เวลา 14:55 น.นะคะ ถามว่าคนวันจันทร์เป็นไงบ้างในเดือนนี้ มาหนึ่งไม้อยู่ที่ตัว ช่วงนี้มีการริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะคะ อันนี้เป็นการเรียนการงานหรืออะไรก็ตามที่เป็นโปรเจกต์ใหม่ กิจการใหม่ มันเป็นการนับหนึ่ง มันเป็นการนับหนึ่งเนาะ เริ่มต้นของการทำงานนะคะ โปรเจกต์ใหม่ๆ ถามว่าสถานการณ์ตอนนี้ในใจเป็นยังไงบ้าง The Lover ขึ้นที่ใจ มันจะมีเรื่องของความสดใสสดชื่นซาบซ่า 14 ครั้ง ลักษณะ The Lover เนี่ยมันจะเป็นความหลงไหลได้ปลื้มนะคะ ลึกๆภายในใจ มันจะรู้สึกสดชื่นอะมันจะรู้สึกแบบซาบซ่าอย่างนี้เนาะลักษณะอาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้ หรือจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ค่ะ มันจะเป็นเรื่องงานมากกว่า เพราะว่า 1 ไม้เท้าขึ้นที่ตัวเนาะถามว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ที่ผ่านมาเนี่ยมี Temperance ขึ้นแล้วก็ราชินีถือไม้ มันจะมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายครั้งใหญ่เนาะที่ผ่านมาแล้วนะคะ มันจะมีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่ทำงาน หรือไม่อัปเกรดตัวเองจากบ้านเดิมมาสู่บ้านใหม่ประมาณนี้ แต่อันนี้มันเป็นเรื่องของการวางแผนก็ยังไม่จบนะคะ เราดีขึ้นจริงอะแต่เรายังมีการวางแผนวางระบบ 3 ปี 5 ปีให้มันดีดียิ่งขึ้นขึ้นไปอีกเนาะโดยการลงรายละเอียดลึกๆ อันนี้คนวันจันทร์จะเป็นลักษณะอย่างนั้น ยังไม่พอใจนะคะกับสิ่งที่ได้มา ถามว่า สถานการณ์รอบตัวเป็นยังไงบ้างสามเหรียญขึ้นที่ตัว อันนี้สามเหรียญขึ้นที่ตัวเนี่ยจะมีเรื่องของเงินเดือนขึ้น เงินตกเบิกค่าคอมมิชชั่น หรือเงินเสริมที่ไม่ใช่เงินที่ได้ปกติอะค่ะ ตอนนี้เราจะมีเกณฑ์ได้เงินพวกนี้แต่มันไม่ได้มากนะคะ มันเป็นเงินเสริม มันเป็นเงินที่แบบเราทำกำไรอะค่ะ มันเป็นผลกำไรผลประกอบการประมาณนี้เราได้กำไร แต่อาจจะยังไม่มากแต่เรายังได้นะคะ แล้วรู้สึกมีความสุขเนาะมันเหมือนมีคนช่วยเหลือกันอะมันเกื้อกูลกัน แต่ถามว่าสถานการณ์ อันนี้สถานการณ์จบไปแล้วนะคะ ก็จะมีเรื่องการได้เงินเนาะใครได้ค่าตอบแทนพิเศษ ถามว่าคนที่มีอิทธิพลต่อเรา คนที่เราคาดหวังที่ ไม่ว่าจะเป็นคนรักครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงานหรือใครก็ตามที่อยู่รอบๆตัวเป็นยังไงบ้าง10ไม้เท้าอยู่ที่เขาโอ้โหเหนื่อยมากเลยอ่ะเขาไม่มีเวลาให้เราหรอกลักษณะนี้นะคะ มันจะเป็นเรื่องของการทำงานหนัก เหนื่อยนะคะ ไม่มีเวลาให้เราจะคาดหวังกับคนอื่นที่จะให้เวลากับเราค่อนข้างยาก เพราะทุกคนเหนื่อยยากลำบากมากเลย ลักษณะ10ไม้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการประเดประดังเข้ามาค่ะ แทบจะไม่มี เวลาให้กับตัวเอง อย่าไปคาดหวังคนอื่นมากนะ <laughs> ช่วยๆนะอย่าทำใจนิดนึงนะคะคนวันจันทร์ก็คือคนรอบตัวเนี่ยเขาจะงานหนักงานเหนื่อยนิดนึงถามสิ่งที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง4ไม้เท้าขึ้นแล้วก็ The High Priestess นะคะราชินีพระจันทร์ขึ้น4ไม้เท้าเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของความเริ่มการเริ่มต้น ความมั่นคง การคุ้มทุน จุดคุ้มทุน อันนี้มันเป็นการเริ่มต้นเริ่มปักหลักได้แล้วอะค่ะ เริ่มมีบ้านมีรถเป็นของตัวเองละ เริ่มมีที่อยู่ที่อาศัยที่มั่นคงแล้วประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นขั้นเริ่มต้นนะสี่ไม้เท้านี่จะเป็นขั้นเริ่มต้นก็คือจุดคุ้มทุนและลงทุนไปได้คุ้มทุนแล้วก็ตอนนี้ต่อไปก็จะเป็นกำไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าสี่ไม้เท้าจะเป็นลักษณะอย่างนั้น แล้วมาควบคู่กับ The High Priestess ให้ระวังนิดนึง ถ้าเป็นลักษณะผู้หญิงนะคะ ก็จะค่อนข้างที่มีความสวยนะ มีความสวย มีความน่ารัก แต่จะค่อนข้างงี่เง่า และการทำงานช่วงกลางวันเนี่ยจะร้อนมากนะคะ ให้ระวังนิดนึง ระวังสุขภาพ ระวัง เพราะว่าเราจะมีปัญหาเรื่องความร้อนความอะไรเงี้ย ให้ ช่วงพลบค่ำค่อยเริ่มทำงานเนาะหรือไม่ก็คิดโปรเจกต์คิดอะไรก็ตามเนี่ยเราจะหงุดหงิดง่ายอะค่ะ ลักษณะอย่างเงี้ยคนวันจันทร์ให้ระวังนิดนึง ต่อให้เราสำเร็จหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราอาจจะได้เจอผู้หญิงที่งี่เง่าน่ารำคาญใจ หรือไม่ตัวเราก็จะคุยกับใครไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะช่วงกลางวัน แต่ตอนช่วง พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วดีขึ้น <laughs> เนาะสภาพร่างกายจะเป็นอย่างนั้นนะคะไพ่ใบสรุปเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างของคนวันจันทร์มีนาคมนะคะ3ดาบปักที่ใจ แล้วก็8ไม้ อันนี้มันจะมีเรื่องของการอึดอัดรำคาญใจ3ดาบเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ ไม่ได้ดั่งใจอะค่ะแต่สถานการณ์นั้นเราก็ออกไปไม่ได้3ดาบเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของรักสามเสาเล่า3คนหรือไม่ก็มีปัญหาเรื่องระบบหลอดลมปอดปัญหาหัวใจอะไรประมาณนี้ค่ะให้ระวังนิดนึงให้ระวังสุขภาพนะคะถ้าคนวันจันทร์เนี่ยถ้าเป็นเรื่องภูมิแพ้เรื่องอะไรเนี่ยหัวใจเต้นผิดจังหวะให้ระวังนิดนึง เดือนนี้เดือนมีนาคมเนี่ยอาจจะกำเริบนะคะเรื่องภูมิแพ้แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรัก อะไรก็ตามเนี่ยมันก็อึดอัดรำคาญใจกันอย่างเงี้ยแหละค่ะแต่มันไปไหนจากกันไม่ได้หรอกมันต้องอยู่ด้วยกันแบบเนี้ยแบบอึดอัดรำคาญใจอ่ะหรือไม่ใครที่มีความรักซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรเงี้ยก็ต้องระวังมันก็จะคาราคาซังกันอย่างนี้แหละค่ะมันไม่จบแต่เนี้ยมันไม่น่าจะใช่เรื่องความรักมันน่าจะเป็นเรื่องงานตอนนี้เขาบอกว่าให้อดทนหน่อยนะอดทนนิดนึงคนวันจันทร์นะคะสามดาบปากอึดอัดรำคาญใจแต่เราจะมีโอกาสการขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือไม่ก็ผลงานของเรามีการประกาศให้ทุกคนได้รู้ได้รับทราบได้ผลงานโดดเด่นนะคะสำหรับคนวันจันทร์เนี่ยเดือนมีนาคม 2568 เนี่ยจะค่อนข้างโดดเด่นเรื่องการทำงานเรื่องการขยับขยายงานการขึ้นตำแหน่งขึ้นดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้นหรือไม่ก็กิจการค่อนข้างดีนะคะประมาณนี้ย้ำอีกรอบสำหรับคนวันจันทร์นะคะคนวันจันทร์นะคะตัว1ไม้เท้ามันจะมีการริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่การทำอะไรใหม่ๆภายในใจเดือนนี้จะมีความสุขนะคะรู้สึกแบบมีความสุขมีความหลงไหลได้ปลื้มบางสิ่งบางอย่างอยู่เนาะ ที่ผ่านมาไม่ต้องสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ3เหรียญขึ้นจะมีค่าคอมมิชชั่นเงินตกเบิกหรือเงินเดือนขึ้นนะคะ add เข้ามาจากปกติที่ไม่ได้มีถามว่าคนที่มีอิทธิพลต่อเราไม่ใช่ว่าจะเป็นคนรักครอบครัวหรือใครก็ตามเนี่ยเขาเหนื่อยค่ะเขาค่อนข้างเหนื่อยนะเขาจะไม่มีเวลาให้เราหรอก เนาะแต่ถามว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนนี้มีอะไรบ้างจะมีความมั่นคงค่ะอาจจะอยู่อาศัยมั่นคงขึ้นได้บ้านได้รถหรือไม่อะไรก็ตามที่แบบคุ้มทุนเข้ามาในสู่จุดคุ้มทุนเนาะแต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็จะได้เจอผู้หญิงที่แบบ สวยแต่จะค่อนข้างงี่เง่านึงเนาะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องก็กลางวันก็ไม่ต้องคุยกันนะคะต้องคุยกันช่วงพลบค่ำก็คือจบงานหรือไม่ก็ผู้หญิง อาจจะหงุดหงิดขี้วีนนิดนึงต้องระวังอารมณ์ตัวเองด้วยนะคะช่วงนี้สถานการณ์วันจันทร์ก็คือค่อนข้างระวังอารมณ์ แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นใบสรุปเนี่ยมันจะมีเรื่องของ3ดาบปักให้ระวังสุขภาพนะคะปอดหลอดลมหรือไม่ก็หัวใจหรือไม่ก็เรื่องความรักความอึดอัดรำคาญใจอันนี้น่าจะเป็นเรื่องงานค่ะมันจะมีเรื่องงานทำให้เราอึดอัดแต่ยังไงเราไปไม่ได้หรอกค่ะเราก็ยังต้องอยู่ในงานนั้นเนาะเพื่อความก้าวหน้าในอาชีพหน้าที่การงานเพราะว่ามันสอดคล้องกับเรื่องของ8ไม้เท้ามันจะมีเรื่องของการ ดีขึ้นของงาน ประกาศผลงานได้ชัดเจนสำหรับตัวเรานะคะจบแล้วค่ะของคนวันจันทร์ขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อมนะ